สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการแก้ไข issue และเพิ่ม Health Score ให้กับเว็บไซต์ผ่านทางเครื่องมือที่มีชื่อว่า WarriorSEO นะครับ หากสนใจสามารถทดลองใช้งานโปรแกรมฟรีก่อนได้ผ่านช่องทางต่างๆของ Warrior ครับ หัวข้อแรกครับ เริ่มไปที่โปรเจกต์ที่เราต้องการตรวจสอบข้อมูล ถัดไปหัวข้อที่ สอง เลือกไปที่เครื่องมือ Website Audit ครับ หัวข้อที่ สาม ครับ จะแสดงข้อมูล Health Score ของเว็บไซต์เรา โดยเครื่องมือจะประเมินสถิติโดยรวมของเว็บไซต์ว่าทำงานถูกต้องหรือไม่ มี issue อะไรที่ผิดพลาดบ้าง issue เหล่านั้นร้ายแรงแค่ไหน และนำมาประเมินและให้คะแนนเว็บไซต์ของเรา ยิ่งหากมีคะแนนสูงเท่าไหร่ยิ่งมีผลดีต่อเว็บไซต์เท่านั้นครับ ถัดมาหัวข้อที่ สี่ ครับ Core Web Vital จะแสดงประสบการณ์ของ User ที่ได้รับจากเว็บไซต์ของเรา โดยมี Metric สอง ตัวเป็นส่วนประกอบในการแสดงผลและวัดค่านี้ครับ เริ่มจาก แอล ซี พี ครับ ย่อมาจาก Large Contentful Paint ครับ เป็น Metric ที่จะแสดงความเร็วในการโหลดเนื้อหาของแต่ละหน้าเพจ ซึ่งทำให้เมื่อ User เข้ามาในเว็บไซต์ของเราแล้ว ได้รับประสบการณ์ในการดูข้อมูลต่างๆ ได้รวดเร็ว ยิ่งหากหน้าเว็บของเรามีการโหลดที่รวดเร็วเท่าไหร่ คะแนนในด้าน แอล ซี พี นี้ก็จะยิ่งสูงขึ้น ถัดมาเป็นเรื่องของ ซี แอล เอส หรือ Cumulative Layout Shift เป็น metric ที่จะตรวจสอบ Layout ของหน้าเว็บเพจที่แสดงข้อมูลให้ User ว่าทำงานถูกต้องหรือไม่ หากหน้าเว็บเพจนั้นทำงานถูกต้องไม่ได้มีความผิดปกติในด้านใด คะแนนในส่วนนี้ก็จะสูงขึ้นครับ ต่อมาหัวข้อที่ ห้า ครับ Top Issue แสดงข้อมูลปัญหาที่จำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อช่วยให้คะแนน SEO ในหน้าที่มีปัญหานั้นยังดีขึ้นอยู่ และไม่ถูกจัดอันดับให้ลดลง โดยหากต้องการดู issue อื่น ๆ เพิ่มเติมให้กดไปที่ View All ครับ หลังจากคลิก View All เข้ามาแล้วจะแสดงหน้า Issue Report ทั้งหมด โดยในส่วนหัวข้อที่ หก จะแสดงกลุ่มของปัญหาที่เจอในเว็บไซต์ เรียงลำดับเป็นกลุ่ม Error และกลุ่ม Warning นะครับ ถัดมาหัวข้อที่ เจ็ด หน้าต่างด้านซ้ายมือจะแสดงผล issue ที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่ามีอะไรอยู่บ้างและมีจำนวนเท่าไหร่ หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ แปด ส่วนหน้าต่างตรงกลางจะแสดงรายละเอียดของปัญหาที่เจอทั้งหมด พร้อมทั้งวิธีแก้ไข นอกจากนี้ยังมี ยู อาร์ แอล ของหน้าที่มีปัญหา ทำให้สามารถเข้าไปแก้ไขได้ทันที และหากทำการแก้ไข issue ทั้งหมดแล้ว ผมรับรองได้เลยว่าคะแนน SEO ของคุณจะดีขึ้นแน่นอน สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าการตรวจสอบแก้ไข issue เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับการทำ SEO มาก เพราะฉะนั้นอย่างน้อยควรตรวจสอบสักเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ โอเคครับ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการตรวจสอบ issue และเพิ่ม Health Score ผ่านทางเครื่องมือที่ชื่อว่า WarriorSEO แล้วมาดูกันว่าครั้งต่อไปผมจะนำความรู้เรื่อง SEO ด้านใดมาบอกกันอีกนะครับ สวัสดีครับ